สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวจอแดนที่เป็น สีใหม่ของทาง JD Sports แล้วก็ Nike นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ คลุมกับสีขาว แล้วก็อันนี้เป็น นี่อันนี้ก็คือภายนอก ราคาอยู่ที่ 4,900 แล้วก็มีน้ำยาเคลือบด้วย อันนี้ก็เคลือบเรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่เราก็ต้องค่อยๆคลายเชือก แล้วก็ดันเท้าตัวเองลงมา <coughs> แล้วเราก็เอาสายตัวนี้เสียบเข้ามาอย่างนี้ ให้มันห้อยไว้ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่ง อึบ ก็จะได้ห้อยแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ อันนี้อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยคลายเชือก ค่อยๆคลายเชือก ก็ ใส่ <coughs> แล้วก็ดึง แล้วก็เอาตัวนี้ มาเสียบกับตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ นี้ ก็ใส่เป็นแฟชั่นก็ดี มันก็นุ่มแล้วก็ แบบมันก็ใส่เดินสบายด้วย บวกกับ รองเท้ามัน <coughs> มัน เข้ากับ ลักษณะเท้าพอดี มันหน้ามันไม่แคบเกิน แบบมันกำลังอยู่ในลักษณะที่พอดี
ชอบไหมเนี่ย
ชอบ เพราะว่าสีฟ้านี่ก็เป็นสีที่ชอบอยู่แล้ว
ทำไม เลือกสีฟ้า
มันเป็นสีออกใหม่
ฮะ
มันเป็นสีออกใหม่แล้วสวยด้วย
เป็นสีออกใหม่อ่ะ
ใช่ ตอนแรกเล็งสีเขียวกับแดงดำไว้ แต่ว่า ไปดูของจริงแล้วมันไม่ค่อยสวย อันนี้สวยกว่า ก็เลยเอาอันนี้ เพราะว่า อันนี้มันก็แบบ คือประมาณว่ามันคุมโทนได้ดี อันนี้ราคาป้ายเลย สัญญากับอาม่าครับ สัญญาก็คือเรียนให้ได้เกรดดีกว่าเดิม จากเกรด3หรือให้ได้ 3.5 หรือเกรด4 อะไรประมาณนี้ใช่
อืมแล้วเราคิดว่าเรา ทำได้ไหมล่ะ
ทำได้ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจเราก็ทำได้ แป๊บหนึ่งนะ ถอดไปเครื่อง คือ สเปรย์เคลือบรองเท้าแบบถ้าเราฉีดอะ เราก็คือต้องวางรองเท้าไว้ข้างนอกนะถ้าฉีดในห้องไม่ได้เหม็น แล้วทีเนี้ยเราก็ ต้องเขย่ากดแล้วพอเราเขย่าใช่ไหม แล้วก็วางรองเท้าไว้แบบเนี้ย แบบเนี้ยเลย แบบเนี้ยแล้วเราก็ฉีดแบบให้มันฟุ้งๆอะ ถ้าเราฉีดแบบกดมันจะเป็น แบบเหมือนน้ำมันเยิ้มๆเหมือนติดอะ
อืม
มันจะแบบไม่เป็นละอองไปเคลือบ แล้วก็แบบฉีดให้มันทั่วหน้าข้างหลังตรงสายอะไรเพราะว่าการเคลือบมันจะเป็นการลอยรองเท้าไม่ให้เปื้อน ขอบคุณอามาร์คและก็อาฟิล์มนะครับที่ซื้อรองเท้าให้แล้วก็จะทำตามสัญญาด้วย ชน